เอาให้พ่อเปิดก่อน
พอแล้วสาดน้อยโพด
อืม
ยังหอมบ่
ก็คือเป็นตาแซ่บอ่ะ
บ่แม่น
แหนมใบมะยมครับผม ของครูจุ้ย ช่องกินแซ่บแบบนัวๆใครสนใจครับทักไปเลยครับ พ่อกับแม่ซิมเราเองเลย
แซ่บ
นัว
ก็เฮ็ดแซ่บแต่ว่าผู้ใดเฮ็ดวะ
แซ่บอยู่
<laughs>
ขาดแต่เครื่องดื่มแต่มีเบียร์เย็นๆครับเขาเอิ้น แหนม ใบมะยมยักษ์แหนมตุ้มหมูก็ได้ครับ รู้สึกแบบ เป็นพอดีเลย ครับใบมะยม ย้อนความขึ้น แซ่บมาก มันพอดีครับพอดีแซ่บเลย ถ้าเป็นลูกนิดหน่อย แซ่บเลยครับ เหมือนลูกนิดหน่อยเลย
โอ้
อันละโลก่อน
แซ่บเหรอ
มาครับใส่แจ่วน้ำมันสะใจ
อืม
สุดเจ้าไปอย่างแซ่บ
บ่เคยกินดิบตั้งแต่ได้เฮาก็กิน มันแซ่บ
สั่งมาบางทีบริแซ่บก็มีครับผม ซ้ำพ่อเห็นเพิ่นกินยามใดเพิ่นกินแซ่บแบบนัวๆคือซื้อซองเพิ่นนี่ดีครับผม แซ่บมาก รายละเอียดมากมายมหาศาลครับผมแซ่บเลย พอดีเลย